ครับไปกินไปเที่ยว อี พี นี้ เราจะเดินทางไปกันที่เกาะสมุยนะครับ ในช่วงวันหยุด ก็จะมาดูกันนะครับว่าไปสมุยเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ เอ่อไปกินไปเที่ยว อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับว่าไปกินไปเที่ยว ไปกินที่ไหน ไปกินอะไร แล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ ครับ วันนี้ก็มาขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เปิดให้ท่องเที่ยวได้นะครับ นักท่องเที่ยวก็เอ่อยังไม่มากนะครับ ก็ยังมาเที่ยวไปมากันได้ ครับวันนี้ก็พาไปหลั่นล้าเกาะสมุยนะฮะ ก็เป็นทริปแรกที่ไปยาวๆนิดนึง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะครับ เอาไป เอ เก้า นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มหนาตานะครับ เนื่องจากว่าเราเปิดประเทศได้แล้วนะครับทริปนี้พานางไปเกาะสมุยนะฮะเป็นไงนะฮะครับก็เป็นนักท่องเที่ยวที่ดูหนาตาเมื่อกี้เราไปทานอาหารว่างและเครื่องดื่มนะครับ ที่เล้าของบางกอกแอร์เวย์มาครับ ก็อาหารอร่อยนะฮะ โดยเฉพาะข้าวต้มมัด เดี๋ยวเราจะเดินทางไปขึ้นเครื่องที่เกต เอ เก้า นะครับ ในประมาณ เก้าโมงยี่สิบ นะครับ พร้อมนะครับ เรามาลำนี้นะครับ
The buckle flap and pull it apart. เสื้อชูชีพบรรจุอยู่บริเวณใต้ที่นั่งของท่าน The life jacket is located under your seat. นำเสื้อชูชีพออกจากถุงสวมลงทางศีรษะล็อกเข็มขัด
ครับนี่เป็นสภาพใกล้ถึงเกาะสมุยแล้วนะครับ ก็จะมี
Again soon. Boutiquely yours, Bangkok Airways, Asia's Boutique Airlines. Thank you. ท่านผู้โดยสารครับสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีสัมภาระฝากใต้ท้องเครื่อง ท่านสามารถรับสัมภาระของท่านได้ที่สายพานหมายเลขหนึ่งและที่สายพานหมายเลขสองสำหรับท่านผู้โดยสารที่เดินทางมาจากต่างประเทศที่ผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองเรียบร้อยแล้วครับ Ladies and gentlemen, for
ครับเป็นสภาพ สนามนะครับ อ่า ขึ้นรถมารับส่ง อ่า ทาง นะเดินทางมาถึงแล้ว ครับนี่ก็เป็น ที่ สนาม นะครับที่รอมา บางกอกเบียร์นะครับ ครับมาถึงแล้วนะครับหินตาหินยายนะครับสัญลักษณ์ของเกาะสมุยนะ
ใช่ครับผม
ครับโอเควันนี้พี่มารับนะครับเป็นสัญลักษณ์ของนะครับก็จะมีร้านรวง นะครับขายของฝากของที่ระลึกของกินนะครับ วันนี้ก็จะ มีนักท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากว่าเป็นวันหยุด นะครับ ครับ ครับก็มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวกันนะครับ ครับ นี่นะครับ มาถึงแล้วนะครับอันนี้ เป็น ตาหินยายนะครับ สัญลักษณ์ของ เกาะสมุย ครับก็เป็น ทางเดินลง ไปดูหินตาหินยายนะครับ นะครับ ครับเรือเป็น ยาหินตา นะครับ
ยากนะโอ้ยเย็นดีเนาะ
แล้วนะครับก็ตาหินยาย ดูใกล้ๆ ได้ได้ครับ ภาพบรรยากาศของ วันนี้นะครับก็มีนัก นี้ก็มาไหว้สักการะ เทพเจ้ากวนอูนะครับของเกาะสมุยนี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับว่ามี อะไรอยู่ด้านในบ้างนะครับ ครับมา ไหว้สักการะ ของ เจ้าพ่อกวนอูนะฮะ อันนี้ก็เป็น เครื่องเก่านะครับให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ ครับก็มาศาลเจ้ากวนอูและเกาะสมุยนะครับ สวยงามครับ นี่ก็เป็นศาลเจ้า ครับ ก็มากราบขอพรจาก เทพเจ้ากวนอูได้นะครับ สวยงามจริงครับ นะครับนี่ก็เป็น บริเวณโดยรอบ ของศาลเจ้ากวนอูนะครับ ประตูสี่ประตูประตูนี้เป็น ประตู กตัญญูกล้าหาญนะครับ อยู่ด้านหลัง ครับผ่านประ ประตูกตัญญูกล้าหาญนะครับ ก็จะเป็น เครื่องเก่านะ ของเก่า ที่ทางศาลเจ้าเก็บไว้นะครับ ครับมื้อกลางวันเรามาที่ร้านเสบียงเลนะฮะ เป็นร้านอาหารทางภาคใต้ นะครับ อ๋ออาหารขึ้นชื่ออยู่นะครับ นี่ร้านอยู่ติด ริมทะเลนะครับเรามาชิมรสชาติอาหารกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ครับนี่เป็น ภาพร้านอาหารนะคนมาทานเยอะอยู่นะครับ อยู่ติดทะเล ครับ สภาพ ชายหาด รกร้างนะฮะ อันนี้เรามา อยู่ที่จุดชมวิวนะฮะเนาะ ก็เป็น ถนนเลียบชายหาดสวยงามอีกจุดหนึ่งนะครับของเกาะสมุย นะ เราก็จะเป็นชายหาดยาวไปนะครับ สวยงามนะครับ นะครับในด้านล่างครับ อันนี้เขาเรียกหาดอะไรเนาะ
อ่าตรงนี้เขาเรียกว่าเฉวงน้อยฮะ
เฉวงน้อย
มัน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 เป็นระหว่างละไมกับเฉวงครับมันมันเป็นตรงตรงเชื่อมพอดี
เชื่อมกัน อ๋อระหว่างมัน ตรงนู้นก็เป็นเฉวงไปอ๋อ
หาดเฉวงใช่ครับผม นี่โรงแรมก็อยู่หาดเนี่ยครับ
นะครับ ตรงนู้นเป็นหาดเฉวงน้อยนะครับ ก็จะเชื่อมจากหาดละไมไป หา หาด เฉวงนะครับ นะ
ครับเป็นกลุ่มโลนะฮะ
สวย นะครับ
ครับผมครับ
ตรงเห็นไกลๆนู่นนะครับ ก็จะเป็นหาดเฉวงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพักกันที่นู่นนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ครับ ครับ นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ เราแวะมากราบไหว้ วัดพระใหญ่ ครับนี่นักท่องเที่ยวอยู่นะฮะ โน่นนะครับ เดินไปไหว้ พระใหญ่ข้างบนนะครับ ครับขึ้นมาข้างบนก็จะมองเห็น ทิวทัศน์ของรอบๆเกาะนะครับ ครับนี่ก็เป็น อีกมุมหนึ่ง ของ เกาะ ครับ ครับนี่คือทางที่เราขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเดอะโคคูน นะครับ นี่ก็จะเป็นชายหาด ที่เห็นยาวไปนะครับ โน่นก็เป็นหาดเฉวง รวมถึง เป็นสนามบินเกาะสมุยนะครับ นะครับ นี่ก็เป็น รูปร้านของเดอะโคคูน นะครับ มา ชิมกาแฟมองวิวทิวทัศน์นะครับ ก็จะได้เห็นหมดนะครับ ครับนี่มองจากร้าน โคคูนนะครับ ร้านกาแฟ บนเขา นะครับ ก็จะเห็นสนามบินนะครับ แล้วก็เห็น ชายหาดนะฮะ ทั้งสองฝั่งทั้งสองด้าน สวยงามครับ นะครับนี่เป็นสภาพภายนอกของร้านโคคูนนะครับ อยู่บนเขา ครับดู จากในร้านนะครับ ก็จะ นะครับนี่เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ นะครับ นี่ครับเป็นที่พักเดอะสเตย์นะครับ นี่เป็นตึกสาม เดี๋ยวเราไปตึกสีกันนะครับ สวยงามนะครับ เอ่อ เป็นห้องพัก อันดับต้นๆ ของหาดเฉวงนะครับ เจอแล้ว เจอแล้วครับ ครับ มาห้องเราครับ ห้อง สี่สองศูนย์เก้า นะครับ เปิด ครับ ห้อง สี่สองศูนย์เก้า ก็ขอ ให้มาดูนะครับ อันนี้มาดู เตียงนอนก่อนนะครับ สวยงาม
ก็มีสระว่ายน้ำ
อ่า เปิดดูครับ ให้คุณนายสำรวจกัน นะครับ ที่เป็นข้างนอกนะครับ โอ้ เป็นไงครับ ครับ มีสระว่ายน้ำด้านข้างนะครับ แล้วก็ชายหาด สวยงาม สระว่ายน้ำนะครับ ตรงนู้นก็เป็นชายหาดสวยนะครับ เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมี สบู่ แชมพูนะครับ ให้เห็นตัวเองถ่ายหน่อยนะครับ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่ทางเดินไปสระน้ำแล้วก็ ชายหาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องที่ติด ใกล้ๆกับสระน้ำนะครับ ก็จะมีสาวๆมาเล่นน้ำอยู่นะครับ นะครับ นี่เป็น ห้องเราอยู่ด้านบนนะครับ ร่มรื่นนะฮะ ที่สเตย์ เฉวงรีสอร์ท ครับ นี่เป็น ข้อกำหนดในการใช้สระว่ายน้ำนะครับ จะมี นี่ ค่ำๆแล้วนะครับบรรยากาศจะมีเมฆนิดนึง ครับนี่เป็นบรรยากาศน่านั่ง ในร้าน ริม ทะเลเลยนะครับเดี๋ยวจะมื้อเย็นๆนะจะมาทานมื้อเย็น ครับนี่ก็เป็น ชายหาด ครับนี่เป็น บรรยากาศยามเย็นนะครับที่ร้านก็เตรียมเปิดใน ตอนเย็ กันนะตอนที่ ประดับ ไฟตกแต่งโต๊ะนะฮะ บริเวณริมหาดเฉวงนะครับของเกาะสมุย นะครับก็จะมีร้านรวง ดาราสมุยนะครับ ครับ เดี๋ยวตอนพักกลางคืนมาดูกันอีกครั้งนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ช่วงนี้ก็ครึ้มๆนิดหนึ่งครับ เกือบหกโมง นะครับจะมี สภาพ อย่างที่บอกนะครับว่านักท่องเที่ยวไม่เยอะนะ ตรงนี้ก็เป็นร้านมูนไลท์ ตรงนี้ก็จะเป็นเดอะสเตย์ ของเรานะ ครับนี่ก็เป็น ร้านยามค่ำคืนนะครับ โอ้ แจ่มเลย ครับยามค่ำคืนนะฮะประมาณสี่ทุ่มนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศค่ำคืนเริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับนี่ครับ มีหลายๆร้านนะฮะ ที่ แล้วแล้วถ่ายรูป อันนี้เป็น อ๋อ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่าเป็นอย่างไร ก็นะครับ เราจะขึ้นไปที่ The Roof เกาะสมุยนะฮะที่อยู่บนยอดเขานั่นนะ ครับเส้นทางสูงขึ้นนะครับ เลยครับขึ้นมาถึงข้างบนแล้วก็จะได้เห็นวิวด้านล่างนะครับ ก็นะครับ ครับนี่เป็น รถที่เรา ขึ้นมานะครับ เดินทาง เข้าไปที่ลาน นี่ก็ใช้ โซลาร์เซลล์ อ่าวเฉวงของเรานะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวชมได้นะสวยงาม ชายหาด นะครับ วิวสวย นี่บริเวณร้านนะครับนี่เป็น วิวนะครับเดอะรูฟสมุย ครับ นะครับ วิว ของเมืองเกาะสมุย สวยงามนะครับเป็นวิว นะครับอันนี้ก็เป็น ถ้าเป็นตอนเย็นน่าจะ สวยงามครับ นี่เรามาก่อน ช่วงเที่ยงครับ มาตอนกลางวันก็ จะวิวดีนะฮะแดด เพิ่มความ สวยงาม เดอะรูฟสมุยนะครับ สวยงามครับ ครับนี่ก็ กลับมาที่จะขึ้นเครื่อง กลับ กรุงเทพนะครับเดี๋ยวจะไปลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ นะครับนี่ก็เป็น สภาพ สนามบินเกาะสมุย
เมื่อออกจากเครื่องดึงสายให้เสื้อชูชีพพองลม
ตอนนี้เรากำลัง จะ
When leaving the aircraft, inflate the life jacket by pulling down the red tab.
จาก สนามบิน ไปเกาะสมุยแล้วนะครับมุ่งสู่สุวรรณภูมิ
หากระบบพองลมไม่ทำงาน ให้เป่าท่อลมทั้งสองข้าง
Thank you ขอบคุณค่ะ
Cabin crew arm doors right.
ฮัลโหล